เหมือนเรามากวาดรางวัลเลยรู้สึกยังไงกันบ้างเอ่ย
ครับดีใจมาก ๆ ครับที่ทุกคนเห็นความสำคัญของการงานของพวกเรานะครับ ซีรีส์ของพวกเราซึ่งก็ชื่อว่า MySchoolPresident นะครับ แฟนผมเป็นประธานนักเรียนได้จบไปนานแล้ว แต่ว่าทุกคนก็ยังให้การ support ยังให้ความรักความเมตตากับพวกเราทั้ง 9 คนที่อยู่ตรงนี้นะครับ ก็ขอบคุณทุกคนมาก ๆ นะครับที่ เอ็นดูพวกเรานะครับ
ซีรีส์เราแบบจบไปเป็นปีแล้วอย่างเงี้ยเรามีแบบกระแสทั้งในไทยแล้วก็ทั้งต่างประเทศเป็นยังไงบ้างคะความรู้สึกแบบตอนนี้ก็ยังมีกระแส
ครับผมเอาเป็นว่าตอนพวกเราคาดไม่ถึงเลยเหมือนกันว่าจะได้รับความรักเยอะขนาดนี้นะครับโอ้โหมาเยอะมากเลยครับผมก็ดีใจครับผมก็ เนาะไม่คิดเหมือนกันครับว่าจะมี fan meet ต่างประเทศนะครับไปหลาย ๆ ประเทศมาแล้วก็ยังมีอีกหลาย ๆ ประเทศเลยที่จะไปกันนะผมก็ฝากทุกคนติดตามนะครับแล้วก็ขอบคุณทุกการ support แล้วก็การเอ็นดูของพวกเรานะครับผมพวกเราก็จะพัฒนาตัวเองต่อไปครับผม
ครับผมใช่แล้วครับ ไม่ผมตอบว่าใช่ครับผม
นั่นแหละ ใช่ใช่ใช่ครับ
จะได้เห็น ซีรีส์หรือว่าคอนเทนต์อะไรเราทั้งเก้าคน
อ๋ออันนี้ต้องให้พี่มาร์คเลยครับ
โอ้โหยื่นไมค์ไกลเลย ผมก็กะว่าจะไม่ตอบแล้วกลัวคุณยื่นโอ้โห ครับผมก็ซีรีส์ของพวกเรานะครับ จะมีคอนเทนต์อะไรต่อก็ต้องรอติดตามนะครับในแพลตฟอร์มทุกแพลตฟอร์มของ GMMTV เลยนะครับผม ยังไงก็ผมคิดว่าน่าจะมีอยู่แล้วครับ ถ้าทุกคนติดตามพวกเรานะครับ ฝากด้วยครับ
ครับ
มีจะมี
อ่ะคำตอบสำหรับซีรีส์วันนี้ได้รับรางวัลเดี่ยวด้วย
อะไรนะครับ อ๋อ ครับก็รางวัลเดี่ยวรางวัลแรกของผมครับ เป็นรางวัลที่ทุกคนโหวตกันมาครับ ทั้งในไทยแล้วก็ต่างชาติเลยก็ต้องขอบคุณทุกคนมากๆนะครับ ที่โหวตและเชื่อมั่นในตัวผมนะครับ ก็จะเป็น rookie ที่ดีอย่างแน่นอนครับแล้วหวังว่าทุกคนจะเห็นการพัฒนาของผมไปเรื่อยๆนะครับทางด้านการแสดงการทำงานการร้องเพลงและการ ใช้ชีวิตครับ
ภูมิใจในตัวเองเป็นยังไงกันบ้างสำหรับรางวัลที่ได้มา เพราะว่าแบบว่าอย่างที่บอกว่ามันเปิดโอกาสให้เด็ก ให้เราได้ทำอะไรหลายๆอย่าง
winynny
ภูมิใจไหม
ครับก็หลังจากที่ซีรีส์จบไปนะครับ ก็มีโอกาสหลาย ๆ อย่างเข้ามาไม่ว่าจะเป็นหลาย ๆ งานเลยครับ ทุกคนก็มีอีเวนต์อะไรอย่างงี้ก็อยาก
ทั้งคอนเสิร์ตทั้ง fan meet ต่างประเทศ
เลยก็ดีใจครับ แล้วก็อยากขอบคุณ ทีมเบื้องหลังนั่นแหละครับ ขอบคุณที่ทำให้ซีรีส์เรื่องนี้เกิดมาได้ ขอบคุณผู้กำกับครับ ขอบคุณผู้ใหญ่หลาย ๆ คนเลยครับ
แสดงความยินดีกับน้องๆทุกคน
ได้ครับขอบคุณมากครับ
นะวิดีโอ ดุก
รางวัลนะคือรางวัล
วิดีโอวิดีโอ เอาหมด